สัตตานังจะยึดเกาะจิตมโนวิญญาณก่อนอันดับแรก แล้วถึงไปเกิดในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างนะ ตามลำดับการเหตุเกิดของมันถูกต้องไหมนี่อย่างนี้เราต้องเข้าใจ ดังนั้น การที่เราสักแต่ว่ารู้เนี่ย พุทธเจ้าบอกถ้าจะเร็วใช่ไหมอยากบรรลุเร็วใช่ไหมเวลาคนแก่รู้ราตรีมานานก็จะสอนแค่นี้ มาลุงกยบุตรเห็นอะไรสักแต่ว่าเห็นได้ไหม ได้ยินอะไรก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางผิวกายรู้ธรรมอารมณ์ได้ใจก็ให้สักแต่ว่า ทำแค่นี้ตัวตนเธอจะไม่มี เมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิ้นเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละ คือที่สุดของทุกข์ นั่นคือเรากำลังทำลายจิตมโนวิญญาณโดยตรงว่าวิญญาณเกิดดับวิญญาณไม่ใช่เราวิญญาณเป็นอนัตตา นะพุทธเจ้าจึงบัญญัติวิญญาณเป็นอนัตตา นะ มีตัวตนชั่วคราวแค่นั้นมีมาแล้วก็หายไป มีการแปรเปลี่ยน ถ้าเรายังเห็นเกิดดับไม่ทันให้เห็นอนิจจังคือการเปลี่ยน เพราะการเปลี่ยนมันมาก่อน นะ ดังนั้นพอเราเห็นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆสิ่งที่เปลี่ยน มันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิด ต่อไปเราจะเห็นเกิดดับชัด เห็นเกิดดับชัดเห็นอนัตตา เราจะเข้าใจว่า ผู้ที่เห็นกับสิ่งที่เป็นอนัตตาเป็นคนละตัวกัน เราจะค่อยๆถอยเข้ามาสู่สภาพความไม่ตายที่มันรู้ทุกเรื่อง ไอ้คนเนี้ยรู้ทุกเรื่องนั่นคือกุมารกุมารีนั่นเอง ที่ครั้งหนึ่งเคยพอใจเรือนน้อยๆเปรียบเหมือนขันธ์ห้า ดังนั้นกุมารกุมารีกับเรือนน้อยๆถูกผูกกันด้วยความพอใจ